จอดมีที่จอดไหมล่ะ นี่เฮ้ยดิ ไม่มีที่จอด
เลยอันนี้มันที่จอดหมอ
โอ้นี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้วสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมก็สวัสดีครับผมอยู่ผมผมสายชีวิตฟอกถอกหมดปลายครับผม
สวัสดีครับ ครับผมอามพันลำครับผม
โอ้วันนี้ผมว่าตื่นเต้นมากครับผมวันวันแรกเลยที่แบบพวกเราจะได้เข้ามา เยี่ยมบักเสืออ้วนเนาะ
ใช่ครับผมวันนี้คืออาการดีขึ้นแล้วรับรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วก็โอ้โห
อืม อืม
เนาะพี่ดีใจมากเลย
ผมมันแบบยกที่เข้าใจเลยว่ายกภูเขาออกจากอกเป็นยังไงก็คือนี่จอดนี่เลยอย่างนี้แหละ จากความที่เราแบบเก็บกดหรืออะไรแบบกดดันเรามาตลอดเนี่ยเหมือนเป็นการยกจุดนี้ออกไปเข้าใจคำนี้เลยยกภูเขาออกจากอก
ใช่พี่โอ้โหแบบมัน ความรู้สึกเนาะพี่เนาะมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อะแล้วทีนี้คือน้องเขากลับมาแทบจะปกติเลยตอนนี้นะเท่าเท่าที่ที่พ่อบอกเนาะ
อืม โอ้โห อ่าเห็นพ่อพ่อบอกมาบอกว่าอยากอยากคุยพี่โอมอยากเจอพี่อาร์มเงี้ย
ใช่ครับคุยได้อะไรได้ ครับ
โอ้โหคำแรกเลยบอกอยาก เห็นหน้าพี่โอมอยากเห็นหน้าพี่อาร์มอะไรเห็นหน้าพี่ต้นอะไรเงี้ย
ครับก็จำได้ทุกคนเลยโอ้โหสุดยอด
แต่เนื่องวันนี้มาเยอะไม่ได้ด้วยเพราะว่า
ครับผม
เขามันมันอยู่ในแบบรูปคดีความด้วยการที่คนอะไรเข้าไปถ้าเข้าไปเยอะๆแล้วเขาห่วงทั้งเรื่องโควิดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อ่าโควิดด้วยช่วงนี้
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็เลยมามาสองคน
แล้วก็ อ่าฮะเดี๋ยวเรา พาแบบทุกคนไปดูด้วยว่าตอนนี้เป็นไงเห็นกันพร้อมๆกันเลยนะ
โอเค ครับผม
หวังว่าทุกวันนี้ผมอยากให้แบบ บักเสืออ้วนเนี่ยแบบ ขอบคุณคนดูด้วย
ครับผม
คนดูทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี นะผมที่ส่งแรงเชียร์
อ่าแรงกำลังใจมาให้ครับผมก็ที่หายดีขึ้นเพราะกำลังใจจากทุกคนด้วย
อ่ามา ครับแล้วก็ ครับ
ครับ
ไปดู
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอานอนเนี่ย
นอน
นอนไหมเนี่ย
นอน
อืม เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ปลอดภัย เสืออ้วนปลอดภัยนี่ยังไรยังอยู่
ครับ วันนี้เป็นไงครับพอกินข้าว
กินได้น้อยเดียวแหละ
นี่ฝั่งนี้
เด็กได้
ฝั่งนี้กระดิกได้เอ้าผ่าฝั่งนี้ไม่เหรอ
ใช่ ใช่พี่ก็คือมันจะตรงกันข้ามกัน
ไม่อันนี้ก็ผ่าฝั่งขวาก็กระดิกขวาได้
ใช่
เอ้าไหนว่าขวาแล้วซ้ายจะไม่ได้
คือถ้าถ้าผ่าขวาซ้ายจะใช้ไม่ได้ผ่าซ้ายขวาใช้ไม่ได้ มันจะอย่างนี้
ผ่าขวา
ซ้ายจะ
ซ้ายใช้ไม่ได้
อ่ามันจะสวนกันตัวตรงกันข้าม แต่ก่อนพ่อผมก็ผ่าตัดสมองไงผ่าตัดขวาผ่าซ้ายใช้ไม่ได้อะไร
อ๋อ อ๋อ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 
แล้วกลับคืนมาได้ไหม
แต่อ่าของผมของพ่อผมคือเส้นเลือดในสมองแตกอะไร
โอ้แล้วมัน
อ๋อ
อ่า
สมองแตกเลยครับ
ใช่
อันนี้ยังเด็กอยู่ มีแต่คนบอกว่าฟื้นตัวเร็วมาก
ใช่มากๆคือ
มากเลยครับ
น่าจะเป็นแบบเนื่องเนื่องด้วยน้องเขายังเติบโตอยู่มั้ง
ครับ
ยังเจริญเติบโตอยู่ก็เลยน่าจะ สมานตัวและแผล
อืมอืม
เร็ว ฟื้นตัวเร็วมากๆนะพูดถึงนะหัว
อืม
สุดยอดเลย
ฝั่งทางนี้เช่นตาหรือพวกแขนก็ยัง
อยากแต่ลุกนั่งลุกนั่งเลย เรารู้สึกตัวว่านั่งนั่ง
อืม
อืม
ก็คือตื่นมาก็อยากจะนั่งอย่างเดียว
อืมมีความรู้สึกอยากนั่งแล้วนั่งได้เหรอ
อืม นั่งเองไม่ได้หรอกเขาพยุงเขา
อ๋อครับครับ เดี๋ยวนะฝั่งนี้คืออะไร
หลุดมั้ง
อ๋อหลุดอ๋อครับครับ
อ๋อ
น่าจะล้างไป นี่ไงที่ว่าตาบวมตาเขียว
อืมเบาลงแล้วเนี่ย
อืมไม่ไม่ค่อยเขียวแล้วผมอ๋อเบาลงครับ
อืมเบา แต่ก่อนปูด
ผ่าแบบเย็บสวยสวยมากเลยนะ วันนี้ได้คุยอะไรกันยังวันนี้ได้คุยพี่ได้คุยต่อเติมอะไร
ก็คุย นู่นนู่นเหนียวนี่แหละแล้วก็ลุกนั่ง
อืม อยากกินอะไรสุดตอนนี้ มันมันบ่นอยากกินอะไร
กิน กินได้แต่ทั่วเลยกินไม่กินยังไม่ได้หรอกไข้ กินกินได้แต่นม
กินนมอืมเอาเป็นอันนี้เป็นไข้ครับ
เจ็บแล้ว ไข้ ไข้ตลอด
นี่นี่ผมเห็นแผลนี่คืออะไรคือโดนอะไรเนี่ยผมงง
อืมเข้าลึกมากเลยนะ
ลึกลึกมากเย็บเห็นอะไรเงี้ย
ลึกลึกมากเมื่อเช้าเห็นหมอเปิดให้อยู่
บิดเบี้ยวไหมครับหรือว่าแค่ เป็นแผลแบบว่า
เหมือนมัน เหมือนถูไปอ่ะ
อืมอ๋อ
อ๋อเป็นการแบบ
ตอน มัน
ตอนล้มหรือเปล่าพี่
ไหลแบบนี้เลย
ตอนล้มอ่ะตอนล้มถูไป
เย็บไหมครับ
เย็บอยู่นะ
อืม ตอนนี้คุณพ่อคิดว่าถ้า พี่แบบ กลับมาเหมือนเดิมปกติเลย พ่อสิ่งแรกเลยที่คิดคิดว่าอยากจะให้ทำอะไร
ยังไม่รู้เลย แล้วแต่เขา
ที่ข่าวว่าเนี่ยเดือนนี้เป็นแบบเดือนที่จะครบรอบสิบห้าปีครับอายุสิบห้าเดือนเดือนมันเกิดไหมครับ
ใช่
ยี่วันที่เท่าไหร่
ตุลาตุลายี่สิบตุลา
อ๋อยี่สิบตุลาจะครบสิบเจ็ดสิบเจ็ดตุลาอ่ะสิบเจ็ดตุลานี่จะครบสิบห้าปีบริบูรณ์
เออไม่ใช่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด ใช่
นี่เป็นจเพศไหมครับเลขสิบห้า
เป็นเพศ
สิบห้าสิบแปด ยี่สิบยี่สิบห้าเลยหรือเปล่าสามสิบห้าอะไรเงี้ยที่ผม
อืม เป็นเพศสิบห้า
เป็นจเพศเลยนะ
ยี่ห้าสามห้า
แล้วนี่เรื่องคดีความยังไงครับเนี่ยเขาว่าไง
ยังรอน้องพีฟื้นตัวนี่แหละ
เขาเขานัดคุยยังครับ
เนี่ยเย็นนี้นะเขานัดยังไงไม่รู้
อ๋อเย็นนี้เขานัดหมายหมายถึงอ่าฝั่งฝั่งแม่ของคนที่ยิงครับ คุณฝั่งแม่ของน้องที่ที่เขารับไปยิงครับเขาจะนัดคุยวันนี้ ผมผมเห็นเนี่ยน้าสาวโทรมาบอกผมเลยว่าพี่ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่า คนที่โดนจับอ่ะ ไม่ใช่คนที่ยิงมัน
อืม
อืม คนที่ยิงมันเนี่ย มันบอกว่ามันเปิดเฟซอะไรได้เลย
นะตื่นแล้ว
เอ้ยแต่ว่าเฮ้ย เตะกูซะเลย
ตื่นแล้ว
อันนี้เองตื่นยังไง ตื่นไหมเนี่ย ตื่นยัง ได้ยินเสียงไหมเนี่ย ได้ยิน เสียงใครเอ้า เสียงใคร เสียงใครพูด เสียงใครพูด อามพลัมเย็ด โอแมนอามตีอามพลัมใส่เบา เสียงใครกันไหม
โอ้ thank you.
นี
เอ้ยโอมสายชิวแล้วใครใครถือกล้อง
่
ใครถือกล้องเอ้า
ส้นตีนแตก
ไม่ไม่ตอนนี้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 เอ็งเอ็งมองเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ
นี่คนนี้มองเห็นไหม เอ็งเอ็งอ้อมมาทางนี้ อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
มาดู
เป็นไหม ครับ
เอ้ยยกมือใครเนี่ยใคร
จำได้ไหม จำได้ไหม
ได้ครับ
เอ้
ชื่อชื่ออะไรนะ
ย
อาชลัม
เอ้ย
เอ้ ยน้องผมน้องผมยังอยู่น้องผมคนเดิมแหมเป็นไง
เอ้ ย ไหนยังจำการท่าออกตัวรถได้ไหมเนี่ย ลืมลืมไปอยู่เท่านี้
ยังลืมอยู่
อยากขับอีกไหม
อืมเดี๋ยวพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวหายก่อนเดี๋ยวพาไปจัดเหมือนเดิม
อืม อืม
อืม
กินอยากกินอะไร
อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวพวกพี่ซื้อมาให้ เป็นพิเศษ อ๋อยังยัง
อืมเอ้ย ใส่หัวได้ดิ
แสดงว่าอืม ความรู้สึกอะไรปกติ
โอ้จำได้หรือยัง
จำได้
ได้จำได้หมดแหละ
ดีมาก
โอมสายชิวอาจารย์
ผมจำได้หมดแต่ว่า
<laughs> เรียกซะเต็มยศเลย
เสร็จแล้ว
คิดคิดถึงผู้สาวไหม
อืม
อุ้ย
อืม
คิดถึงอะไรตอนนี้
หมา
คิดถึงหมา
หมา
เดี๋ยวพี่เลี้ยงแมวให้อยู่
<laughs> เอ้ยแมวเองอยู่ด้วยเนี่ย
อืมแมวพี่เลี้ยงให้อยู่แล้วหมาตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านเลย
อ๋อ
หมาชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะเบียร์
เดี๋ยวนะหมาจำหมาจำชื่อหมาได้นะ
จำชื่อหมาได้ไหม
ได้ครับ
ชื่ออะไร
หมาชื่ออะไร
ไม่รู้
เอ้
ไมโล
ย
ไมโลกับใคร ถูกต้อง
อืม อืม
อืมเฮ้ยความจำยังยัง
เป็นไงล่ะยังจำได้ทุกอย่างยังจำได้ทุกอย่าง
จำได้
อืม
อยากนั่งอีกแล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาพ่อจับหน่อย
เอา คุณพ่อคุณพ่อน่าจะรู้ ถ้าผมจับผมกลัวโดนแผลน้อง
หายหายแล้วพี่เดี๋ยวก็รอพักฟื้นแหละผมว่า ตอบสนองได้ทุกอย่างอะโอ้ อึ๊บอึ๊บ อ๋อ
นั่งได้ไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็บน
อ๋อ
แป๊บเดียวก็บนอยากนั่ง
อ่า
อยากนอนอยากนั่งอยากนอนอยู่นี่แหละ
อืมอืมอืมดีแล้วอยากนั่ง
อืมเมื่อย
อืมถือว่าเป็นการกายภาพไปในตัวเลยเนี่ย อ่ะเดินหน่อยไหม เดินเลยไหมโอ้เดินได้นี่ผมแบบ
ฮะผมผมพาวิ่งแล้วแหละพี่
เมื่อตอนเที่ยงอะไรว่าเราเดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำจะไปเข้าห้องน้ำอืม
ฮะ จะไปห้องน้ำ
อืม
จะไปยังไงอะเดินไม่ได้อืมไปได้
อืมอืม
อืม
พยุงมันเนี่ย
นอน
ฮะ
นอน
นอน
นอนอีกแล้ว
นอนเถอะนอนนอน
อ๋ออ๋อ
เออ เออ
ไอ้นี่คือ
เหมือนมันเมื่อยเมื่อย
อืมอืมเองยังยังอยากทำช่องอยู่ไหมเนี่ยยังยังยังทำช่อง ยูทูบ อยู่ไหม
ครับ
ยังอยากทำไหม ทำเหมือนเดิมเนาะ
อืม
มีมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหม มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหม
ขอเงินหน่อยครับ
อืมขอเงินเนาะขอบอกตรงเลยเนาะเอาไปทำอะไรได้เงินไปทำอะไร เอาเงินไปทำอะไร
เอา
ซื้อ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อนม ซื้อนมกิน
อ๋อก็เอางี้เดี๋ยวพี่ขึ้นเลขบัญชีให้แล้วกันเนาะเออก็น้องพีอยากกินพี่ก็ซื้อให้แหละอยากกินอะไรตอนนี้เดี๋ยวพี่ซื้อให้ก่อน
อืม อืม
อาหารหมาครับ
อ๋ออยากกินหมายถึงซื้อให้หมาหรือให้ใคร
ผม
เอา
อ๋อเอา
อืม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 อ่ะแล้วแล้วแล้วแต่แล้วกัน
แบบใดเนาะไปนี่
มันก็เบลอเบลอเบลออยู่
เอ้ยมันมันชอบกินจริงๆนะเนี่ย
นะเล่นมุกเล่นมุกยังเล่นมุกได้อยู่อ่ามันยิ้มยิ้มยิ้มอยู่
อ๋อจังอืม
ยังไม่อารมณ์
ไม่อยากกินอาหารหมาจริงเหรอ <laughs> แบบไหนเนาะ
ยังยังยังมียังมีมุกยังมีมุกได้ยังอยู่
อืม ใส่มึงนะมึงบอกมั่วนะมึงอย่ามั่วนะ
ยังสุดยอดอยู่ยังอยู่ยังอยู่อะ
มึงอย่านะ
ของแท้ของแท้
มึงอย่าเด้อ มีอะไรฝากบอก
สุดยอด
เอฟ ซี อีกไหม เอฟ ซี แบบว่าอยากให้แบบ มี เอฟ ซี เขาโอนเงินมาให้เยอะอยู่ที่เขาบริจาคมาให้มีอะไรขอบคุณเขาหน่อยไหมเอา
ขอบคุณครับ
อืมเขา อ่าให้วินค่าข้าวค่าแพมเพิร์สค่าอะไรอ่ะ
ใช่
รวมยอดมาก็ สองสามหมื่นได้เลยนะเนี่ยอืมแต่
อืม
ผ่าตัดสมองแล้ว
อืมแต่เอาไปอ๋อเอาเป็นค่าผ่าตัดสมองอ๋อเหลืออยู่เหลืออยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่ขึ้นเลขให้ก็เขาก็บริจาคให้แหละช่วยๆกัน
ใช่ครับค่าผ่าตัดอ่าใช่
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแล้วกัน
ครับผมก็
นะฮะก็หายเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะรีบกลับไปทำคลิปให้เหมือนเดิม
ครับผม
อืม
ก็ เฮ้ยก็โล่งใจขึ้นครับผมหลังจากที่เห็นน้องเขาหายแล้ว
อืม เออมีเล่นมุกด้วยอืมกินอาหารหมา
อ่าเล่น เออก็นั่นแหละเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวจะเล่นหนักกว่านี้
อ่า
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 ให้กำลังใจน้องพีด้วยแล้วกัน
จำได้ไหมเนี่ยดูดูจำได้ไหมเนี่ย อีกเรื่องดูวายุ
พี่
เนี่ย ใครเนี่ย
พี่
ใครใคร
พี่
ยุยุครับมันว่า มันว่าไอเองเองเองกับมันเองโกรธมันเรื่องอะไรเรื่องเรื่องกล้องมาสัน
จำได้บอก อะไรนะพี่
เองมันว่าเองโกรธมันเรื่องกล้อง
อันนั้นนานแล้วเหรอพี่
เนาะ
ตั้งแต่ของพี่ออยอ่ะ
เลิกโกรธกันยังเนี่ย
เลิกแล้วพี่ ผมก็ไปนั่งเฝ้ามันเลย
เองมาเยี่ยมได้เพียงเนี่ย
วันนั้น
ไหนให้พูดพูดถึงเรื่องกล้องมันร้องไห้เดี๋ย
ไม่เป็นไรอันนั้นก็แล้วไปพี่
เองเองต้องบอกมันดิมาบอกพี่ทำไม
อะไรนะพี่
เองต้องบอกมันดิว่าเองไม่เป็นไรช่างมัน
เออไม่ได้เป็นไรก็ช่างมันอันนั้นอ่ะ
เออเองโอเคยังพี่
เชื่ออ้วนปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเยี่ยม
อืม เดี๋ยวเขาไปเยี่ยมอยากกินอะไรบอกไอ้วายุเร็ว อยากกินอะไร
ไปกินยัง มันเราเนี้ย
อยากกินอะไร อาหารหมาเอาบักฮานี่ ฮะเออเขาเอาอาหารมาให้จริงๆจะกินไม่ได้ไงกัดโกกัด แขวแตกเบิด
แวะแวะเนี่ยที่เพชรดี
เอามีมีบอกเอาให้กำลังใจเพื่อนหน่อยวุอายุ
สู้ๆครับ
อืมกลับมาไอ้ ขับรถกับพวกเราเหมือนเดิม
ได้ครับ
อืม
เออรออยู่เนี่ยเห็นรถถ่าเรา
เอาพูดพูดอีสานด้วยกันด้วยมันไม่พูดอีสานเลยตอนนี้พูดไทยอย่างเดียวเลย
เขาคนไทยพี่
อ๋อคนไทย มีเมียไทย
เออ
เฮ้ย
เออ
เอออยู่ไทยโดน
ไอ พี่ผมบอกมันยังพี่ไอสาวมันเป็นนั่งรอหน้าสนไอหน้าโรงพยาบาลเต็มเลย
ตอนไหนนะ
เกี่ยวเองเด้อไอวันที่มันเข้าโรงพยาบาล
อ๋อเฮ้ยสาวมันคนไหนสองคนดิ
ไม่รู้พี่เยอะเกิน
โอ้ย จิบหายแล้วเกี่ยวเองเด้อพี่ไม่
เกม
พี่ทักยังผิดคนเลย
ผู้สาวไปนั่งรอเต็มมาบอกเลย
<laughs> จักไผเป็นไผเด้อเกี่ยวเองเด้อ
ผมยังจำไม่ได้
อืมอืม โอ้เนาะระดับ คนดังเนาะ
เออ
เออดังนะสาวมากรุบรอย รู้ไหมใครมาเฝ้าบ้างวันนั้น อ่ะลองลองไล่ไล่ชื่อมาดิ
ผมไม่รู้จักอ่ะผมรู้จักแต่เตยพวกมะนาวอะ
<laughs>
นอกนั้นไม่รู้จักเลย
มึงอย่าเว้ามึงอย่าเว้ามันว่ามึงอย่าเว้า เอออ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอายุ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมครับ
อืมอืมอ่ะแค่นี้แหละเตยนาวเลยวะ นาวอะไรนาวแฟนไอ้นั่นแฟนใครนะ
ไป
เออยังรู้เลยโอ้ไม่ใช่มั่วแล้วคนเดียวใช่ไหมคนเดียว
อ่าโอเค
แหมพูดให้ข่าวเพี้ยนไปหมดเลย
ความรู้สึกมันช้า
อ๋อช้าครับช้า
อืม
โบ
เฮ้ย
เสียงเขียวเทียบพวกนี้
ของจริงของจริง
อ่าเว้ยปัญหาฮิตดอก
<laughs>
สำหรับใครที่ต้องการที่จะบริจาคช่วยครอบครัวของบักเสืออ้วนนะครับผมก็ตามหน้าจอที่ปรากฏขึ้นมานี้เลยนะครับผมคือใครอยากบริจาคเป็นสิ่งของนะครับผมก็สามารถส่งมาได้นะครับผมเป็นพวกผ้าอ้อมนะครับผมสำหรับผู้ป่วยแบบติดเตียงนะครับผมก็คือจะเป็นไซส์
อันนี้หมอนทัดไหมพี่ เบอร์หรือยังไงเป็นเบอร์เบอร์หรือ
เอ็ม นะครับผมเสืออ้วนก็ฝากบอกผมว่าผมวันไหนกลับมาหายดีปกตินะครับผมจะรีบกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูอย่างด่วนเลยนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆ
มันเบอร์นะ สาวมาหาไหมเนี่ย
เอฟซีจะรอติดตามผลงานของเสืออ้วนอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแทนบักเสืออ้วนและครอบครัวด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
คนไหนล่ะคนไหน ถาม คนไหนเนาะ
ยังจำได้
ชื่อชื่ออะไรสาวชื่ออะไร
บอกไม่ได้ครับ
เออเออ <laughs> ไม่กล้าบอก
เฮ้ยมีการบอกไม่ได้ แม่
เออ
เราไม่จริงๆเลยเรา
บอกไม่ได้นี่ลืมหรือว่าแบบ เดี๋ยวเป็นข่าว
แล้วเขาดูคลิป
เออเดี๋ยวเขาดูคลิปอ๋อเออ